สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับช่องสาวหงส์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ อันมื้อนี้สิมารีวิวคนมาซื้อเครื่องไปเฮ็ดบุญเดือนสามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นเดือนสามออกใหม่สามค่ำแล้ว กินข้าวปุ้นเนาะ สำหรับแบบว่าชนเผ่าผู้ไทยก็ได้กินข้าวปุ้น สาวหงส์ก็เป็นผู้ไทยเนาะ พี่เลอพี่เลหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเว้าบ่เป็น <laughs> แต่ว่าแม่สาวหงส์น่ะเว้าเป็นเนาะ เบิ่งคนทางหลัง เริ่ม เริ่มแบบว่า เริ่มมาแล้วเนาะคน แต่ว่าซอยทางนั้นสิหลาย เขาเจ้ามาตั้งแต่เช้าเช้า ก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง <laughs> มารีวิวลูกค้าให้เบิ่ง เดี๋ยวอั่น ให้ลูกค้าเพิ่นเลือกอันนี้ก่อน หวดมวยก่อนเนาะ <laughs> มาใหม่ ตัดหมวยอะไรที่
นะ พันสาวนะ
ตัวนั้นนะ
เดือนสิบห้านี่
อืมต้องหา
เออ
ตัวนั้นเลือก
อีกเตา
แค่
ลาวาอันแบบน้อยลาวา
หน่อยมันกล้าบ่ได้แล้วมันมีหลายแบบ
แต่ว่ายังว่าชื่อเราเป็นบ่บัดมันไม่ใหญ่แล้วค่ะ
แพกมันใหม่นะ
อืมแม่นอยู่ไหนเบิ่ง แบบว่า
เขา
เตาอันน้อยแล้วว่า ล่ะ ประมาณซ้ำนี่
ได้ยังน้อง ขาวๆน่ะประหยัดขาวๆให้หน่อยนะ
เตานี้หน่อยแต่ธรรมดาเท่านี้
หน่อยสุดในเบิ่ง
เบิ่ง นะ
น้อยๆหน่อยสุดได้
จำได้ล่ะเตาไม่ใหญ่นะ
แล้วสีขาวหน่อยๆเนาะ
นี่เลยคนนี้ ทำอยู่บ่ ได้เงินลายเงินใหญ่ค่ะ หาสิบบ่ เขาจะพันอะไร หาสิบหา เดี๋ยวคือเก้านะมีสิบหาพันสิบหาพันสี่
เอาตัวใดมัน ตัวนี้สองหา ไม่พอ ตัวนี้ หาสี่
อันนั้นไม่น่า
เป็นห้าสิบห้าพันสามอย่าง
ให้กระเป๋านะ เงินเดือนเอาเงินไม่ใช่หา เอาเงินเราออกมากระเป๋า กระเป๋าหน่อยนะ โอ้ย คือละอัน ค่อยต้องจับหันแจไปหา การงาน
เอาเอาแบบนี้มันมันงามมันงาม
ไปเฟซนั่นลูก
ห้า
อันนี้เรา จะพันกับใคร
สิบพัน
การเนาะ
เออเท่าไหร่อะไร
ได้แล้วบอก
เอาไปใกล้ๆพอยแล้ว
อันจะมีเงินหน่อย
ไป เอาไป
เอาไปที่พัน
อืม ได้ยังเนาะ
อย่างเดียวก็ได้ อ่ะใช่พี่ไว้ต้อง เอาอันนี้ไปได้หาที่นั่น แล้วก็ครบก็ กินแล้ว
เอาใส่ทางใน โอ้ เบิ่งคนรีวิวคนให้เบิ่ง ยุ่มยุ่มยุ่ม มื้อนี้ก็สิมีแต่ช่วงเช้าช่วงเที่ยงเนาะ หลายแหน่
เจ้าตำรวจนี่ เออต้นนั้นก็ได้ ทำแล้วแต่ไปยังบ่ทำ
ซอยนั้นก็หลายเนาะ ซอยทางพู้นขาย อั่น ปูปลาพู้น พี่น้อง สาวหงส์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แม่เพิ่นก็มาซื้อ อั่น ปูซื้อปลาเนาะ สาวหงส์ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง สาละวนอยู่ว่าจักแม่นอิหยัง <laughs> อั่น ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงแล้วเนาะ คนก็ยังมาอยู่เนาะเรื่อยเรื่อยพี่น้อง สาวหงส์ก็หาก็สินั่ง มื้อนี้ซื้อเครื่องเบิดมื้อ <laughs> บ่แม่นขายเดะ ซื้อเนาะ ขายได้แล้วก็ซื้อพี่น้อง บริษัทเขาเจ้ามาขายเครื่อง คันบ่ซื้อก็บ่มีขาย คนก็มักถามเนาะ แนวบ่มีน่ะ เวลาเอามาแล้วก็มิดจี่หรี่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวหงส์ก็สิไล่บิลเครื่องก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ได้ ยังบ่ได้ไล่เบิ่งซ้ำ ซื้อมาก็บ่รู้ว่าสิมันขึ้นหรือมันลงเนาะ สาวหงส์ก็มักใส่เสื้อแขนยาวเนาะ อบผิวพี่น้อง อบผิวเพื่อสิได้ขาวแหน่ นี่ก็เป็นบิลเครื่องเนาะ สั่งเครื่องมา แล้วมาคูณเบิ่งเนาะว่า ราคาเครื่องเท่าใด มีแต่แป้งเฮ็ดขนม แป้งกรอบหั้นบ่ เบิดตัวน่ะ เด้อ
พระแล้วบ่หัวเด็ดพระแล้วบ่แม่
เบิ่งแล้วเด้อ ไปจ้า บัดนี้ก็สิฮอดเวลาเก็บร้านเก็บหยังแล้วเนาะ เพราะว่าค่ำแล้ว ตอนนี้ก็สาวหงส์สิเก็บร้านแล้วก็สิเมือแล้วพี่น้อง ก็สิถ่ายแบบบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเนาะ ก็สิถ่ายแบบผ่านผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวหงส์ก็สิเก็บร้านก่อนเนาะ เครื่องที่อยู่ทางนอก อยู่ทางนอกนี่นะสาวหงส์ก็สิเก็บเข้าไปในเนาะ แล้วก็เก็บเข้าไปในแล้วก็ปิด ปิดตู้อันนี้ ปิดตู้อันนี้ หลังจากปิดแล้วแล้วก็ ปิดอิหยังแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วก็ปิดไฟปิดหยังแล้วก็เมือเนาะ ล็อก ร้านแล้วก็เมือพี่น้องไป สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ได้ หลังจากที่แบบว่ารีวิวคนมาซื้อเครื่องไปเฮ็ดบุญเดือนสามเนาะ